สวัสดีครับ การจัดอันดับโลก World Ranking ล่าสุด ณ 17 ธันวาคม 2566 หลังจบรายการ Scottish Open 2023 แชมป์ได้แก่ แกรี่วิลสัน รับคะแนน 85,000 คะแนน รวมเป็น 295,500 คะแนน ทำให้อันดับเลื่อนขึ้นมาจากอันดับที่ 20 มาอยู่อันดับที่ 17 รองแชมป์ได้แก่ หมู ปากน้ำ Noppon Saengkham รับคะแนน 35,000 คะแนน รวมเป็น 217,000 คะแนน ทำให้เลื่อนอันดับขึ้นมาจากอันดับที่ 26 เลื่อนมาอยู่อันดับที่ 22 เรามาดูสรุปอันดับคะแนน World Ranking ล่าสุด อันดับ 1 คงที่เดิม รอนนี่ โอซูลิแวน 117,500 คะแนน อันดับ 2 คงที่เดิม จัดทรัมป์ 904,000 คะแนน อันดับ 3 เลื่อนขึ้นจากอันดับ 4 มาร์ค อัลเลน 833,500 คะแนน อันดับ 4 ลงมาจากอันดับ 3 ลูก้า เบเซล 738,500 คะแนน อันดับ 5 คงที่เดิม มาร์ค เซลบี้ 611,000 คะแนน อันดับ 6 เลื่อนขึ้นจากอันดับ 7 ชอน เมอร์ฟี่ 479,000 คะแนน อันดับ 7 ลงมาจากอันดับ 6 นิว เลเวอร์สัน 443,500 คะแนน อันดับ 8 คงที่เดิม มาร์ค เจ วิลเลียมส์ 443,000 คะแนน อันดับ 9 คงที่เดิม ไทเลนวินสัน 396,500 คะแนน อันดับ 10 ขึ้นจากอันดับ 11 อาลีคาร์เตอร์ 389,000 คะแนน อันดับ 11 ขึ้นจากอันดับ 12 ติงจินฮุย 379,500 คะแนน อันดับ 12 ลงจากอันดับ 10 จอห์น ฮิกกิน 373,500 คะแนน อันดับ 13 คงที่เดิม ชางอันดา 333,000 คะแนน อันดับ 14 คงที่เดิม โรเบิร์ต มิลกิน 316,000 คะแนน อันดับ 15 คงที่เดิม แบร์รี่ ฮอว์กินส์ 310,000 คะแนน อันดับ 16 คงที่เดิม แจ็ค ยูซอสกี้ 302,500 คะแนน ส่วนอันดับโลกของนักสนุกเกอร์ชาวไทย อันดับ 22 ขึ้นจากอันดับ 24 หมู ปากน้ำ Noppon Saengkham 217,000 คะแนน อันดับ 37 ขึ้นจากอันดับ 38 เอฟวัน Thepchaiya Un-Nooh 142,000 คะแนน อันดับ 118 ลงจากอันดับ 117 น้องมิ้งค์ สระบุรีณชารัตน์วงศ์หฤทัย 5,500 คะแนน อันดับ 122 ขึ้นจากอันดับ 125 ควิด คิวเฮ้าส์ อนัสวิน เพชรมาลัยกุล 3,000 คะแนน อันดับ 129 คงที่เดิม ใบพัด ศรีราชา สิริภาพร นวลทคำจันทร์ ยังไม่มีคะแนน โปรแกรมต่อไปเป็นการแข่งขันสนุกเกอร์ รายการเยอรมันมาสเตอร์ 2024 รอบคัดเลือก วันที่ 18 ถึง 22 ธันวาคม 2566 ณ พรฟอร์ด อินเตอร์เนชั่นแนล สปอร์ตเซ็นเตอร์ เมืองเชฟฟิลด์ ประเทศอังกฤษ แชมป์เก่าปี 2022 อาลีคาร์เตอร์ เอาชนะทอมฟอร์ด 10-3 เฟรม ผู้แทงเบรกสูงสุด 147 แต้ม โรเบิร์ต มิลกินส์ เงินรางวัลแชมป์ 80,000 ปอนด์ รองแชมป์ 35,000 ปอนด์ รางวัลเบรกสูงสุด 5,000 ปอนด์ รายการนี้มือท็อป 16 รอบคัดเลือกจะไปแข่งที่สนามจริงวันที่ 29 มกราคม 2567 ส่วนมือระดับรองลงมารอบคัดเลือกใช้ระบบ 5 ใน 9 เฟรม จะเริ่มแข่งระหว่างวันที่ 18 ถึง 22 ธันวาคม 2566 ส่วนนักสนุกเกอร์ชาวไทยลงแข่งครบ 5 คนดังนี้ วันที่ 18 ธันวาคม 2566 เวลา 5 โมงเย็น เอฟวัน Thepchaiya Un-Nooh พบเจมี่โจนส์ ประวัติที่ผ่านมาเคยพบกัน 3 ครั้ง เอฟวัน ชนะรวด 3 ครั้ง ล่าสุดเจอกันในรายการ Scottish Open 2022 รอบ 16 คน เอฟวัน ชนะ 4-3 เฟรม ผลงานในรอบปีที่ผ่านมา เอฟวัน แข่ง 26 นัด ชนะ 15 แพ้ 9 เสมอ 2 ครั้ง เจมี่โจนส์แข่ง 22 นัด ชนะ 11 แพ้ 10 เสมอ 1 ครั้ง เทียบเคียงฟอร์มการแทงแล้ว เอฟวัน ดูดีกว่าทั้งสถิติการเจอกัน และผลงานในรอบปีที่ผ่านมา แต่ทั้งคู่มีอะไรที่เหมือนกันคือวันไหนแทงดีพร้อมที่จะแพ้ได้เสมอ งานนี้ เอฟวัน ถ้ามีสมาธิกับเกม FC มีสิทธิ์ได้เฮ ผู้ชนะคู่นี้ผ่านเข้ารอบ 64 คน ไปพบกับผู้ชนะระหว่างช้างอันดากับมอสตาฟาด็อกแฮม วันที่ 21 ธันวาคม 2566 เวลา 3 ทุ่มครึ่ง ฮอสเซนวาฟอีพบน้องมิ้งสระบุรีณชรัตน์วงศ์หฤทัย ประวัติที่ผ่านมายังไม่เคยเจอกัน ผลงานในรอบปีที่ผ่านมาฮอสเซนวาฟอีแข่ง 29 นัด ชนะ 18 แพ้ 10 เสมอ 1 ครั้ง น้องมิ้งสระบุรีแข่ง 13 นัด ชนะ 1 แพ้ 10 เสมอ 2 ครั้ง เทียบเคียงฟอร์มกันแทงแล้ว แม้ว่าจะยังไม่เคยเจอกัน แต่ฮอสเซนวาเฟอีดูดีที่ผลงานในรอบปีที่ผ่านมา ต้องมารอลุ้นกันว่า น้องมิงจะตีไข่อบังแตกได้กี่เฟรม ผู้ชนะคู่นี้ผ่านเข้ารอบ64คนแต่พบกับผู้ชนะระหว่างเอเลสเลเซอร์กับอิวเลียนบอยโก วันที่ 22 ธันวาคม 2566 เวลา 5 โมงเย็น ทอมฟอร์ดพบใบพัดศรีราชาสิริภาพรนนทคำจันทร์ ประวัติที่ผ่านมายังไม่เคยเจอกัน ผลงานในรอบปีที่ผ่านมาทอมฟอร์ดแข่ง 32 นัด ชนะ 23 แพ้ 9 ครั้ง ใบพัดศรีราชาแข่ง 10 นัด แพ้ 10 ครั้ง เทียบเคียงฟอร์มกันแทงแล้ว แม้ว่าจะยังไม่เคยเจอกัน แต่ทอมฟอร์ดดูดีที่ผลงานในรอบปีที่ผ่านมา ต้องมารอลุ้นกันว่าใบพัดศรีราชาจะแย่งเฟรมได้กี่เฟรม ผู้ชนะคู่นี้ผ่านเข้ารอบ 64 คน ไปพบกับผู้ชนะระหว่างเอียนเบิร์นส์กับเซียวกัวตง เวลา 3 ทุ่มครึ่ง หมูปากน้ำ Noppon Saengkham พบแอชลีย์คาร์ตี้ ประวัติที่ผ่านมาเคยเจอกัน 3 ครั้ง หมูปากน้ำชนะ 2 ครั้ง แอชลีย์คาร์ตี้ชนะ 1 ครั้ง ล่าสุดเจอกันในรายการแชมเปี้ยนชิพลีก 2023 รอบรองชนะเลิศกลุ่ม 3 หมูปากน้ำชนะ 3-1 เฟรม ผลงานในรอบปีที่ผ่านมา หมูปากน้ำแข่ง 37 นัด ชนะ 24 แพ้ 10 เสมอ 3 ครั้ง แอชลีย์คาร์ตี้แข่ง 26 นัด ชนะ 13 แพ้ 11 เสมอ 2 ครั้ง เทียบเคียงฟอร์มกันแทงแล้วหมูปากน้ำดูดีกว่าทั้งสถิติการเจอกันและผลงานในรอบปีที่ผ่านมา โดยเฉพาะหมูปากน้ำกำลังท็อปฟอร์ม ความเขี้ยวระดับเต็มพิกัด เชื่อว่านัดนี้จะผ่านได้แบบสบายมือ ผู้ชนะคู่นี้ผ่านเข้ารอบ4คนไปพบกับผู้ชนะระหว่างแกรมดอทกับวิกเตอร์ซากิส วันที่ 29 มกราคม 2567 รอแข่งสนามจริงที่เยอรมัน มาร์ค อัลเลนพบควิด คิวเฮาส์ นัสวินส์ เพชรมาลัยกุล ประวัติที่ผ่านมายังไม่เคยเจอกัน ผลงานในรอบปีที่ผ่านมา มาร์ค อัลเลนแข่ง 31 นัด ชนะ 22 แพ้ 9 ครั้ง ควิด คิวเฮาส์ นัสวิน เพชรมาลัยกุล แข่ง 16 นัด ชนะ 7 แพ้ 9 ครั้ง เทียบเคียงฟอร์มกันแทงแล้ว แม้ว่าจะยังไม่เคยเจอกัน แต่มาร์ค อัลเลนดูดีที่ผลงานในรอบปีที่ผ่านมา แต่ยังไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอัน จึงน่าจะเป็นโอกาสของควิด คิวเฮาส์ที่จะสร้างผลงานให้เห็นสักที ผู้ชนะคู่นี้ผ่านเข้ารอบ 64 คนไปพบกับผู้ชนะระหว่างแอนดี้ลีกับหลุยส์ฮีสโคต ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม ขอให้รับชมอย่างมีความสุข อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆที่อัปเดต ขอบคุณครับ